เราจะมาต่อกันนะคะ
เออดู
ชุดเอาต่อ
กำลังใส่ชุด
ชุดเอาต่อของเรา
เออ 사진은ใส่จริง
ชุดเอาต่อนะคะ
빨리 해.
เริ่มนะคะ
ไหนล่ะ
เริ่มไปเอาต่อแล้ว
거기 가 서 같이 해.
ยัง โอ้ย
벌이 와서 되게 쏘게. 저거 그리고 확 뿌려놔줘.
อืมอ่านเห็น
ฉีดพร้อมมันสิมาอยู่คือเก่า
บอกว่า เอาใส่ถุงแล้วก็ซีด
เออ
แล้วก็พายใส่ถุงนี่มา
ไพ่ใส่หัว
นี่
โอ้ยที่ฉีดอีกเว้ย
เอาใส่นี่ นี่ ถุงนี้ใส่นี่
ฮะ
เชื่อว่า
เตรียมพร้อมนะคะ ไปเลยค่ะ ลุย ทั้งหลัง โอ้ย ทั้งหลัง ทั้งหลัง ไอ้เปี้ยน เสียออกจากทรงแล้วไปใส่ให้
สวัสดีบ่
เออ
เดี๋ยว
<laughs> ส่งเสียออกจากทรงแล้ว
อืม
อืม
ไป
มีผู้ช่วยนะคะ ภารกิจการเอาต่อของเราวันนี้
เอาเด้อ
จะเป็นอย่างไร
ดูไปพุ่น
<laughs> มันแตกออกมาแล้ว <laughs> เฮ้ย มันเริ่มออกมาแล้วนะ
เดี๋ยวสีฟัง
บินไกลด้วยนะ โอ้ ผู้ช่วยของเรา <laughs> ไปถึงตรงนู้นเลย
อืม
อย่าให้มันตอดปากเด้อ
เดี๋ยวว่าแม่
โอ้พี่เปลี่ยนไม่ใช่น้อยเลยนะน่ะพี่เปลี่ยน
ใหญ่ขนาดบ่
ไง
รังใหญ่เหรอ เขาขึ้นไปแล้วค่ะ พร้อมที่จะไปครอบมันนะคะ ได้แล้วนะคะ
ที่จะไป
ฉีดสเปรย์ด้วย
วางไว้ก้นบันไดฮะ
โหมันตามมาเลย
ที่สเปซ
ฉีดสเปรย์เลย เอาสมาสีเส้นห้างตัวแถสีบ่กินได้เฮ้ย
ชอดบ่ ทะลุบ่
เรียบร้อยนะคะ
ได้ตัวมาแล้วครับ พอได้อยู่ ทำแทมนี่ สุกแล้วมั้งต่อนะครับต่อที่เราได้มา ยกขึ้นมาดูหน่อยสินี่ ไปทำเมนูกัน <laughs> ลาบต่อ นี่นะครับเราก็จะมาแกะ ตัวออกจากรังนะครับ แกะแล้วเนาะ
แกะทั้งหมด
นี่
บ่ปรุงอันนี้นะหนูเป็นคนแต่งไว้หนูจะบอกเราเลยแม่ตัว้นี้เป็นเอกสารสำคัญเด้อ
ได้กี่รัง โอ ชัวร์ ได้กี่รัง
มันจะอยู่ในนี่เบิดหนูแต่งไว้
นี่เดี๋ยวตัวมันนะครับ โอ้ตัวใหญ่ป่ะ
มาหาเราก็
ไปชิมก่อนไหม
วันนี้ลงหนูเลยว่าเอาไว้ในตู้กับในห้องปื้มนี่ละเด้อก็เลยเราย้าย
ชิม
มันดี ร่วง
เอาลอกออกแล้ว
<laughs> นี่นะครับ เราก็จะมาทำการ
มันก็ยังอ่อยซ้อยอยู่
เขาเรียกอะไรนะเอาออกจากรังเนาะ
ตาเนาะบ่ได้
ไม่เปลี่ยน
แกะออกจากรัง
แกะออกจากรัง ได้กี่รังพี่เปลี่ยน ฮะ โอ้ ให้เอาดูพี่เปลี่ยน ได้กี่รัง
พากันหาไปจ้ะ
กี่รัง
สาม
สามเหรอ
เส้นน้อยๆนะคะขาย
โอ้สามรังโอ้สามรังใหญ่อยู่ได้เนาะ
ดอก
นี่นะครับสามรังใหญ่ๆ
แต่ว่ามันก็เป็นทองอยู่ได้สปาถ้าเราไปลองขายมันก็ได้อยู่ได้กำจัด
เราก็จะแกะ
โอ้โลหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้อเขาบอกเอ็
ทิ้งหมด คนไทยกิน
นี่นะครับ
มซื้อ
เรียบ
แกะเสร็จแล้วนะครับนี่ มือแกะนะครับนี่
แต่ถ้าไปต้องไปเกาหลีไปน้ำได้ปะแตงเข้าไปซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้ได้ก็เจนจับได้
ช่วยกันแกะนะครับ นี่เยอะนะครับ แต่เดี๋ยวเรามีเมนูวันนี้
ต้องเอาเถ่าแก่เข้าไปน้ำคอยมุดผ้าห่มอย่างเดียวได้
เสร็จแล้วครับนี่เมนู เขาเรียกอะไรนะเมนูอะไร
ครับ
ลากต่อ
หลับตัว
ลาบต่อนะครับนี่เสร็จเรียบร้อย
ทำเหมือน ก้อยไข่มดแดง
ก็มันเหมือนกันเนาะ เหมือนก้อยไข่มดแดงเนี่ย
เดือนอันนี้ละเมิดงาน
กับข้าวของเราวันนี้เยอะแยะเลย นี่ ข้าวเหนียว
ก็บอกเล่าลาตอนที่ออกมา
ร้อนๆ
เลยว่าอันยังบ่มีเงินก็เลยว่าบ่ไปหาเจ้าดอกไปหาเงินก่อนจังสิ
เย่ อันนี้ก็ร้อนบ่ <laughs> แล้วก็อันนี้เย็นๆ
นี่เลยว่ะ
<laughs> โอเคขอกินข้าวก่อนนะครับผม
ที่บ่มีเงินค่านมลูกเด้
นี่